สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ข้อยจะมาสอนวิธีบันทึกรูปภาพใน เฟซบุ๊ค ลงในโทรศัพท์ หรือว่าลงในเครื่องโทรศัพท์ของเรานั่นเอง สำหรับผู้ใดที่เลื่อนเฟซและเห็นรูปแล้วรู้สึกว่าถูกใจ หรือว่าอยากได้รูปนี้อยากบันทึกลงในโทรศัพท์ อยากบันทึกเก็บไว้ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปบันทึกรูปใน เฟซบุ๊ค ลงในโทรศัพท์ของทุกคนได้เลย ไปไปเบิ่งวิธีกันเลย เริ่มต้นก็ให้เรากดเข้าไปที่ เฟซบุ๊ค เลย พอเราเข้ามา เฟซบุ๊ค หน้านี้แล้วเนาะ เราก็จะเลื่อนเฟซตามปกติของเรา บัดนี้สมมุติเราเลื่อนมาแล้ว เราเห็นโพสต์ใดโพสต์หนึ่งที่เรารู้สึกว่า เออ เราอยากได้รูปนี้ เราอยากบันทึกรูปนี้ลงในโทรศัพท์ของเรา อยากบันทึกรูปนี้เข้าไว้ในเครื่องของเรานะ ก็ตัวอย่างเนาะ ข้อยจะบันทึกรูปนี้เนาะ ให้ทุกคนนะกดเข้าไปที่รูปที่เราเห็น รูปที่เราอยากได้ รูปที่เราอยากบันทึกลงในโทรศัพท์หั้นเทื่อหนึ่ง จิ้มเข้าไปเทื่อหนึ่งเลยทุกคน กดเข้าไปเทื่อหนึ่ง พอเรากดเข้ามาเทื่อหนึ่งแล้วนะ มันก็จะเด้งเข้ามาหน้าต่างแบบนี้เนาะทุกคน ให้ทุกคนมากดเข้าไปที่จุดสามจุด ทุกคนเห็นบ่ มันจะมีจุดสามจุดขึ้นมา ให้เรากดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเนาะ ให้เรามากดเข้าบ่อนบันทึกรูปภาพเนาะทุกคนเห็นบ่ สำหรับผู้ใดที่อยากบันทึกรูปลงในโทรศัพท์ ลงในเครื่องของเราก็ให้กดบันทึกนี้เลย มันก็จะเขียนขึ้นมาบันทึกรูปภาพแล้ว ส่ำนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะ รูปอ่าที่เราเห็นอยู่ต่อหน้าเรานี่เนาะ ที่เรากดบันทึกไปเมื่อกี้ มันก็จะลงเข้าไปในเครื่องของเรา ลงไปในโทรศัพท์ของเราเนาะ สำหรับผู้ใดที่อยากบันทึกรูปที่เราเห็นใน เฟซบุ๊ค รูปที่เรารู้สึกว่าถูกใจประทับใจลงในโทรศัพท์ ก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ไปบันทึกได้เลยเนาะ สำหรับผู้ใดที่มีบ่อนใดบ่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้เนาะ เดี๋ยวข้อยจะมาตอบทุกเม้นต์เลย ขอขอบใจ